มาเปิดบริการแล้วจ้า ซอสเจ้าเก่า วันนี้เมนูแนะนำผัดพริกแกงไข่เจียว ผัดพริกแกงไข่ดาวกะเพราไข่เจียวกะเพราไข่ดาว เม <coughs> นูแนะนำ วันนี้วันเสาร์ที่14เดือนมีนาคม สท.หยุดเงียบ อันนี้เช้าอยู่ 6:30 ยังเงียบๆอยู่ รถก็เก่า ว่า เดี๋ยวไปดูเซเว่น เซเว่นก็ยังเงียบเหงาอยู่ เช้าวันเสาร์ สาขา2เพิ่งเปิด 25 บาทหน้าตาน่ากิน โอ้ซอยลึกไปนู่น ถ้าแน่นๆอย่าง ซอยกลางก็ แจ๋ว นี่ซอยนี้บ้านเขามันไม่แน่น เหมือนซอยกลาง ซอยกลางเป็นตลาด เสารถไฟฟ้า ไม่ได้ใช้แล้ว มีคนไม่มากมายเท่าไหร่ ซอยนี้เงียบๆเหงาๆหน่อยสท.ปิดเสาร์อาทิตย์ ก็ขึงเชือกห้ามรถเข้า รถเมล์113มาขายลอตเตอรี่ แค่นี้ก่อน ฝากติดตามรับชมด้วย กดไลค์กดแชร์แชร์ทั่วโลกเลย ระบาดโควิดเลย